หากคุณดื่มน้ำอุ่นทุกเช้าขณะท้องว่าง ฟังให้ดี เพราะนิสัยง่ายๆนี้สามารถเปลี่ยนแปลงร่างกายคุณได้จริง อย่างแรก อวัยวะของคุณเริ่มตื่นตัวน้ำอุ่นไหลผ่านตัวคุณ เหมือนแสงอาทิตย์ยามเช้าชำระล้างระบบและกวาดของเสียออกไป เมื่อถึงวันที่สามบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปร่างกายของคุณเริ่มเผาผลาญไขมันเก่า ไม่ใช่ด้วยแรง แต่ด้วยความสมดุล เพิ่มความอบอุ่นเข้าสู่แกนกลาง ไฟภายในตัวคุณเริ่มลุกโชน นี่คือพลังแห่งความร้อนและความสมดุล หลังจากหนึ่งสัปดาห์การไหลเวียนในภายในร่างกายคุณเปลี่ยนไป เลือดคุณไหลลื่นขึ้น เส้นเลือดของคุณเปิดกว้างขึ้น เหมือนแม่น้ำกลางฤดูหนาว และพลังชีวิตเคลื่อนไหวอย่างอิสระอีกครั้ง คุณจะรู้สึกเบาสดใสและมีชีวิตชีวา แล้วคุณจะเห็นมันได้บนใบหน้าผิวของคุณจะกระจ่างใส ดวงตาสดชื่น และเวลาเหมือนจะถอยหลัง นั่นคือชะลอวัย เมื่อภายในสะอาดภายนอกก็เริ่มเปล่งประกาย หากคุณฟังจนจบ คอมเมนต์ว่าน้ำอุ่น แชร์ให้กับคนที่ยังหัวเราะกับเรื่องง่ายๆ เพราะวันหนึ่งพวกเขาจะเข้าใจหากเขาทำตาม กดหัวใจกดแชร์เพื่อแบ่งปันข้อมูลดีๆ มีทุกวันครับ